โดนเลย โดนเลยครับสองไม้ แล้วครับ โดนอีกแล้ว มันมากๆ สวัสดีเพื่อนนักตกปลาครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพามาซ้ำหมายเดิม มากระสูบแม่น้ำกัน หมายนี้ก็เคยได้ไปวันนั้นก็ชั่วโมงเดียว5 แต้มครับ นี่ก็เดี๋ยวมาลองซ้ำดูหน่อยจะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวใช้ก็เป็นตัวนี้นะ King Frog Micro Spoon ครับ เดี๋ยวมาดูกัน โดนเลย โดนเลยครับสองไม้ กระสูบแม่น้ำน่านนะครับ กับ King Frog Micro Spoon มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก มาแล้วครับแต้มแรก นี่นะครับ King Frog Micro Spoon กับกระสูบแม่น้ำน่าน สุดยอดครับฝากผลงานไปด้วย หาซื้อได้แล้วตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศครับ มาตัวนี้ก็เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วตกต่อเลยครับ ไปเราดูกันต่อครับ วิ่ง ตัวนี้หลุดได้ไงอะ แล้วครับ แต้มที่สองมาแล้ว ไซส์เดียวกันเลยครับ มาแล้วครับแต้มที่สอง ซ้ำหมายเดิมครับวันนี้กับ King Frog Micro Spoon นะ ตัวนี้ตัวเบ็ดนี้สุดยอดเลยครับมันจะเป็นตัวเบ็ดที่เล็กๆนะคมๆแต่ว่าอ่อนอยู่ เบรกหวานๆครับเล่นสนุกมาก ฝากผลงานไว้ด้วย King Frog Micro Spoon มาเดี๋ยวถ่ายรูปไปตกต่อเลยครับ ดูกันต่อครับ โดนอีกแล้ว แต้มที่สามครับตัวนี้วิ่งอย่างเดียวเลย เข้าปากแล้ว ตัวนี้มีไซส์หน่อยครับ มีไซส์หน่อยนึง เฮ้ยหยุดได้แล้วขึ้นฝั่งแล้ว นะ ตัวนี้ใส่ประมาณโลครับ วิ่งปี๊ดเลย นี่คิงฟร็อกไมโครสปูน ใส่สวยตัวนี้ ตัวที่3นะครับสำหรับหมายนี้ มาเดี๋ยวตกกันต่อเลยครับ ถ่ายรูปแป๊บนึง แล้วดูกันต่อครับ มาแล้วแต้มที่4ตัวนี้มีไซส์อีกแล้ว มันมากๆ หลุดโอ้โห โอ้โหติดหญ้าหลุด รีบตีเลยครับเดี๋ยวไฟหมดแล้ว โดนแล้ว แต้มที่4มาแล้ว โอ้โหตัวเล็กหน่อยครับตัวนี้ นี่นะครับมาแล้วแต้มที่4ก็มันเงียบๆไปนะครับผมก็เลยลองตีไปตรงหลังตรงนู้น นู่นเลยนะ ก็กัดเลยครับแต่ว่าตัวนี้เล็กไปหน่อยนะเดี๋ยวปล่อยเลย ฝากงานด้วยครับคิงฟร็อกไมโครสปูน ตัวนี้ขนาด5 กรัมนะสำหรับงานแม่น้ำนี่สุดยอด ปล่อยเลยครับ แต้มที่4แล้ว เดี๋ยวไปหาแต้มที่5ต่อ ไปดูกันต่อครับ เดี๋ยวต้องย้ายหมายก่อนครับ เพราะว่า ช่วงเช้านะครับ น้ำตรงนี้มันจะน้อยนะ แต่ตอนนี้สายแล้วน้ำขึ้นแล้วครับ มันเริ่มท่วมตอที่ ปลาอยู่นะ แล้วก็หลุดไปหลายตัวด้วยเงียบกิ๊บ <laughs> ไป เดี๋ยวย้ายหมายก่อนครับ มีเวลา เหลือประมาณ10 นาทีนะก่อนเข้างาน นึกเอาไงดี ไปทำงานดีกว่ามั้งผมว่า ไปก็สมควรแก่เวลาครับ ตอนนี้ก็ 7:50นะครับ ก็ได้เวลาทำงานแล้ว ก็สรุปผลงานวันนี้ผมก็ได้กระสูบมา 4 แต้มนะครับ เสียดายหลุดไปเยอะ เพราะว่าพอน้ำเริ่มขึ้นปลามันก็เริ่มหายแล้วนะครับ เดี๋ยวใช้ก็ตัวนี้ King Frog Micro Spoon ครับ ไปฝากผลงานด้วยครับ แล้วรอบหน้าผมจะพาไปที่ไหนก็ติดตามรับชมครับ ไปทำงานกัน